สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fizzooo ครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม LOR นะครับ ซึ่งนะครับ deck ที่ผมจะเล่นในตอนนี้นะครับ เป็น เด็ค anivia นะครับเนาะแต่ว่าบอกเลยนะครับว่าเป็น deck ที่ทำลายล้างได้ดีมากๆนะใครนะครับที่ชอบเล่นสายทำลายลงทำลายล้างนะครับ บอกเลยนะครับว่าฟินมากๆนะครับ deck นี้นะ โอ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเลย let's go ว้าวเจอ deck เจอ deck เออ Shadow Eye นะครับ Shadow Eye นี่แสดงว่าเขาเป็นคนขี้เขินนะครับ คนชอบแอบนะครับแบบเขินอะไรประมาณนี้นะครับ เออการอะไรดีการนี้แล้วกัน การนี้สำคัญอยู่ การชุบมาบ่อยเกินเปลี่ยนก่อน เออ <laughs> อันนี้คือเราเปลี่ยนการ์ดจริงๆใช่ไหม อันนี้คือเราเปลี่ยนการ์ดจริงๆใช่ไหม โอ้โหนี่กูเปลี่ยนเอาอันอันเก่าออกเอาอันใหม่เข้ามาคือเหมือนเดิมเหรอ อะไรวะเนี่ย โอเค combo เรามาละ combo ชุบเราครบพร้อมละตอนนี้ อุ้ยเราแพ้การโจมตีแบบหน่วงๆนะเฮ้ยเราแพ้การโจมตีแบบหน่วงๆนะที่เลเวลหนึ่งค่าโอ้โหเล่นไปสองเลยเหรอ อะไรวะเราเอาอะไรมาใส่ให้อะ สร้างการ์ดเสมียนสองใบ ใบนี้เล็กศัตรูเอาก็ดีดิ อยู่ไว้ก่อนนะอยู่ไว้ก่อน ว้าวตัวโปรดออกมาแล้ว มาโจมตีเลย ผมให้ตีเลยเหรอ ไปฆ่าลิซ่าก่อนไป เรามันคือเด็กทำลายล้างนะ <laughs> เป็นไง เรามันคือเด็กทำลายล้างโว้ย กันอยู่มา อยู่อะไรนักหนาเนี่ย โจมตี เออ ครับไปไฟแม่ไปจบเทิร์น โอ้พี่ฉลามเลียดร้อนนะบอกเลย Fizzooo เลียดร้อนนะเว้ย กระเทียมมาสองใบ โอ้ตัวนี้มาอีก เขาน่าจะสั่งโจมตีเลยหรือเปล่าอ่ะ มันยุ่งยากอะทุกตัวนี้ฆ่าไปก่อนแล้วกัน เคลียร์ไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยอมใช้ลูเนชั่นเลยเนี่ย <laughs> ทำลายล้างเออทำลายล้างสมชื่อเด็กนะอื้อ โอเค anivia ยังไม่ขึ้นมือเลย ตีครับไป อืม อะไรหนึ่งแล้วฮิวเหรออุ้ยยอมใช้เหรอ อุ้ยนายลงทุนเกิน การชุบมา anivia ไม่มาสักตัว การชุบเหรอ ชุบเลย โอ้ชุบมาเหรอ เอาลูเนชั่นไปกินอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ไปเลย ปิ้ว เป็นไงเป็นไงตายหมด โอ้ โอ้เราลูเนชั่นหมดแล้วเนี่ยชิบหายละ โอ้การได้การน้อยก็มา ตัวที่ต้องการยังไม่มาครับ anivia นะ anivia มาจบทุกอย่าง โอ้เขาก็มีการเป็นนี้เหมือนกันเหรอ อ๋อแต่ทำไมไม่เชิญเออไม่ไม่ฟื้น อ๋อนี่การสีพี่ชอบจำสลับไอ้ตัวนี้กับตัวนั้นนะคือแบบหน้ามันคล้ายกันเกิน โอเคข้ามมาก่อน โอ้ทหารสองใบ ดอหนึ่งใบ ไม่เป็นไรเราได้อยู่ โอ้การล้างมา การล้างมาอีกเชิญมา มีอะไรเชิญมาหรือเปล่า โอเคการ์ดแบบนี้เหรอ โหเราก็ยิ่งไม่มีการ์ดที่จะสู้กับมันได้ด้วยอะ อะไร ขอได้ anivia พอ ทำลายล้างอีกครั้งหนึ่งไปไหนๆการ์ดนี้ก็จะตายแล้วขอขอทำลายล้างก่อน เออ โอเคก็ยังไม่มานะ anivia นายหลบไปอยู่ไหนเนี่ย อยู่ก่อน ตัวที่ที่เลือดจะหมด โอเค โห anivia พี่ไม่มา <laughs> อยากจะร้องไห้จริงโอเคมาแล้ว มาแล้วโอ้ยในสุดนายก็มา โอเคพัฒนา อ่า โอ้ในที่สุดนายก็มา ในที่สุดนายก็มา เขาน่าจะมีการฆ่าแหละแต่ว่าเขาจะใช้หรือเปล่าดูทรงละ
For my homeland.
ไป ตายนะ ปิ้วเป็นไง เป็นไงลำแสงทำลายล้าง ปิ้ว <laughs> มา เอาดิวะ เอาดิ มีตัวอะไรมาอีกหรือเปล่า จะล้างเผ่าพันธุ์ให้ดู โอ้โหคาเลมากูล้อเล่นเลยกูล้อเล่น เพื่อนกูล้อเล่น เอามากันนี้คาเลมา นี่ก่อนครับ ต้องให้ anivia ตายก่อน
I will endure.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ตัวนี้ตาย
I've carved meat bigger than you.
โอเคไป หนึ่งแล้วโอ้ย จะตายนะโอเคสวย มา anivia สองตัว โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยเชิญมาเลยเหรอเชิญแมงมุมตัวใหญ่มา อ่า
This is our time.
โอ้มีสามใบแล้ว ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน ไปโจมตีครับไป ไอ้ชิเลมเขาน่าจะตายนะ ปิ้ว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 ไปทำแสงทำลายล้าง ใช่แล้วต้องตายแล้วแหละฮิเคเลม ปิ้ว ปิ้ว โอ้โดนทำลายล้างเป็นไงเป็นไง เออเจ็บกระด้งใจบอกเลย เดี๋ยวเราจะแยกร่างได้อีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่าวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกน่าจะได้อีกตัวหนึ่งใช่ใช่ได้อีกตัวครับ โอเค โอ้ลำแสงทำลายล้าง
The Freljord's eternal guardian.
โอเคที่กระชูมาอีกไปครับโอ้โหทุกคน อยากให้ตัวนี้ตายจังเลย มา อีกใบครับมา ขยายพันธุ์ครับสามใบ โอเคให้ตัวนี้ตายก่อน มันเกะกะครับเออ อ่ะตีเลย ความชั่วร้ายของข้า โอ้โหโอ้โหทำลายไข่เรา ทำลายไข่เราทำไงดีไปตายไป อุ้ย อุ้ย คิดว่านกเราขยายพันธุ์ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนายดูเดี๋ยวนายดู อย่าให้การบินนี้ตายหรือมันไม่ตายวะ เอ็นดีเวียเราตายยาก <laughs> ตายไปซะแพ้แล้วนายอะ ตายไปซะ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยสวัสดี อ่าฮ่า ตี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  เออโอ้ยมันสิครับมัน ตอนนี้มันจริงเว้ย โอ้ย <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวพี่นะครับจะเอา เอ่อลิงก์ของ deck นี้นะครับแปะไว้ตรงข้างล่างนะครับถ้าเผื่อใครอยากได้นะครับเนาะพี่เอาลิงก์นี้นะครับไปแปะไว้ตรงที่ทางสคริปต์นะครับไม่ก็เป็นที่ตรง ตรงคอมเมนต์นะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับก็ก็เอาไปลองใช้ดูนะครับบอกเลยนะครับว่า deck นี้ครับฟินมากๆเลยนะ แล้วก็แนะนำนะครับว่าให้ใส่ anivia สามใบนะครับแต่ว่าพี่พี่ขาดอีกหนึ่งใบแหละแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันใช้ได้นะครับสองใบก็ใช้ได้ครับเออ ก็อย่างที่เห็นนะครับบอกเลยครับว่าทำลายล้างของจริงนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับชายไฟแม่จุ๊บจุ๊บ